สวัสดีค่ะ ฉันกระจาย พรหมทองนะคะ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลปลังโบ จังหวัดพัทลุงค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ นี่คือผักยอดของเราที่เรามีรายได้ เรามีได้กินได้อยู่ มีรายได้ที่ยั่งยืนอยู่ทุกวันนี้นะคะ เราปลูกผักตัวนี้สร้างเสริมตัวเองให้อยู่กับธรรมชาติ ให้เราได้อยู่ดีกินดี เราได้ปลูกผัก ซึ่งปลูกผักตรงนี้เราจะปลูกผสมผสานนะคะ เราอย่าปลูกผักอย่างเดียว ถ้าปลูกผักอย่างเดียวแม่ค้าก็ไม่เอา พื้นที่ว่างเราก็ปลูกพริกเสริมได้นะคะ นี่เราก็ปลูกพืช เราปลูกพืชขี้หนูขมิ้นขาวค่ะ เป็นสมุนไพร ซึ่งอันนี้เราก็ยอดมันปูนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นยอดหัวครก ยอดหญ้าร่วงนะคะ ยอดหญ้าร่วงนี่มันเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ นี่เราจะมีรายได้ทุกวันเลย ที่ว่าระหว่างตรงนี้หญ้ามันจะออก เราจะตัด เราจะได้หญ้าเอามากองไว้ กองไว้ กองไว้ แล้วเราก็เอามาคลุม เอามาทำเป็นห่อหมกดิน แล้วเราจะเอามาเลี้ยง เพราะว่าได้ประมาณ 3 เดือน เราก็ใช้หญ้าตัวเนี้ยเอามาคลุมโคนต่อ นี่เราจะปลูกผักหมุนเวียนแบบนี้นะคะ เราจะปลูกผักบุ้ง เพราะว่าโยของผักในแต่ละผักมันก็ไม่เท่ากัน ซึ่งเรารู้ เราเป็นคนว่าการเกษตร เราก็รู้ว่าไอ้ไหนก่อน ไอ้ไหนหลัง ในนี้เลี้ยงปลา น้องเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาเนี่ย ปลาในนี้ได้กินทั้งปี ปลาธรรมชาติ แล้วก็ปลาเลี้ยง คือมันจะอยู่ในนี้ เนี่ย พี่จะเอาปลาในนี้มากิน ซึ่งแฝกนี่เราก็สามารถต่อยอดได้นะ ใครมาเอาก็ให้เพน
อ๋อ ก็คือแบบเราก็มีการแบ่งปัน ก็คือถ้าสมมติว่ามีคนเข้ามา ถึงก็เข้า
ถ้าเขาต้องการมัน แต่ว่ายังไงเลยในแปลงผัก แต่ว่าแบ่งปันได้พี่ให้ เราบอกว่าฝนตกมาพี่ไม่ได้ทำอะไร พี่ก็ต้องเผาถ่าน เพราะถ่านมันอยู่ที่ร่มเนาะ แต่ว่าทำถ่านตรงนี้มันได้เชื่อมโยงกับหมู่บ้าน เพราะว่าหมู่บ้านมันเป็นหมู่บ้านข้าวหลาม ซึ่งว่าพี่ก็ต้องเผาถ่าน ซึ่งตามใจพี่เผาได้แต่ใดคือหมดไม่เหลือ ซึ่งรายได้มันเกิดทุกวันนี่เนาะ
คือมันเหมือนกับว่าส่งเสริมกันเองในชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็รายได้ดีนะคะ เพราะว่าเราปลูกผักตรงนี้มันเป็นรายได้ที่ยั่งยืนเลยค่ะ เราได้ตัวเลขหลักหมื่นนะคะต่อเดือน กะแลว่าผักน้อยๆ แบบนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ได้หลักหมื่นเลยค่ะ ไอ้นี่อาทิตย์ละพัน ถึงไอ้นี่เขามีรายได้ทุกวัน ถึงไอ้นี่ก็มันก็รุ่นสู่รุ่นนะคะ รุ่นสู่รุ่น นี่ก็ปลูกถั่วปลูกแตง คือรุ่นสู่รุ่นหมดเลย ทั้งวันเลยเบี้ย ทางนู้นพืชล้มลุก ทางนี้พืชต่อยอดค่ะ มีเตาถ่าน มีถ่าน มีปลา เราแทบจะเราไม่ต้องซื้ออะไรเลยในครัวเรือน เรามีกินตลอดค่ะ เศรษฐกิจนี้เราเพื่อนก็ตบโควิดแต่เราไม่ได้ตบเลยเราจะมีกินอยู่ตลอดเวลา เราจะโดยไม่ต้องเดือดร้อนและเราก็อยู่กับธรรมชาติตลอด เราไม่ได้ไปคลุกคลีกับสิ่งแวดล้อมที่ว่าเราไม่ต้องการเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะเข้ามาร่วมโครงการได้ค่ะ อ๋อแต่ถ้าคนอยากทำเกษตรเหมือนพี่นะคะถ้าคนแต่ว่าไม่อยากลองจะทำให้มานะคะให้มาหาพี่ให้มาหาบ้านให้มาหาที่บ้านนางเกรียงนี้และก็เบอร์โทรศัพท์ที่พี่ search ไว้ในนี้นะคะตั้งแต่มาหาพี่และพี่จะแนะนำให้ว่าทำยังไงก่อน พี่จะบอกให้หมดเลยแต่ว่าตั้งใจทำจริงๆ